ขอแสดงความยินดีกับสถานประกอบการที่ได้รับรางวัลอย. Quality Award ประจำปี 2568 ครับ ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราได้รับรางวัลประเภทดีเด่นมา 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่ 1 คือสถานประกอบการดีเด่นด้านเครื่องมือแพทย์ ซึ่งได้รับรางวัล Best of the Best 2568 นะครับ ก็คือบริษัทชัวเทคจำกัดอำเภอพุนพิน 2. สถานประกอบการดีเด่นด้านอาหาร ซึ่งเราได้รับรางวัลมา 3 รางวัลด้วยกัน ก็คือ 1. บริษัท ซีพีแรม อำเภอพุนพิน 2. บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนอำเภอพุนพิน 3. บริษัทวิยะเครปจำกัดอำเภอไชยา ประเภทที่ 3 ครับสถานประกอบการดีเด่นด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน ได้แก่วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เห็ดของอำเภอบ้านนาเดิมครับซึ่งสถานประกอบการที่ได้รับรางวัลอย. Quality Award ก็เป็นสถานประกอบการที่มีมาตรฐาน มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เชิญชวนให้สถานประกอบการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมัครเข้ามารับการคัดเลือกอย. Quality Award ในปีต่อๆไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ซีพีแรมในเรื่องของเชิงนโยบายก็เป็นเรื่องของการผลิตอาหารอยู่แล้วนะครับ เราจะรับนโยบายอยู่ 3 ด้าน ก็คือ Food 3S นะครับ ในเรื่องของ Food Safety Food Security และ Food Sustainability ก็คืออาหารต้องปลอดภัย ไม่มีความเสี่ยง และก็ยั่งยืนในอนาคตครับ ในเรื่องของกระบวนการนะครับ ตั้งแต่การเลือกสรรวัตถุดิบที่มีมาตรฐาน รวมถึงกระบวนการที่มีสูตรในการผลิตด้วยเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่ควบคุมกระบวนการให้สินค้าที่ออกมาได้ตามมาตรฐานในการควบคุม ก็ในเรื่องวัตถุดิบเราจะมีอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มที่เรานำมาจากส่วนกลาง แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาร่วมกับชุมชนและวิสาหกิจชุมชน การนำมาเป็นวัตถุดิบของโรงงาน เช่นสินค้าพื้นถิ่น อาจจะเป็นพวกใบเหลียงนะครับ น้ำพริกแกงใต้ ผักสลัด และในเรื่องของกะเพราเป็นต้นครับ รางวัลอย. Quality Award ประเภทสถานประกอบการดีเด่นด้านอาหารครับ ก็เป็นเรื่องของมาตรฐานการผลิตอาหารนะครับในการควบคุมโรงงาน แล้วก็ขั้นตอนกระบวนการที่จะได้มาซึ่งวัตถุดิบข้อกำหนดตาม GSP เราก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องของข้อกำหนดและกฎหมายการปฏิบัติตามอย.ครับ การผลิตอาหารของ ซีพีแรม เนี่ยการมีมาตรฐานหรือรางวัลต่างๆ ที่มาการันตีเราการที่เราทำนะครับควบคุมและจนได้รับรางวัลมันก็ส่งผลดีในเรื่องของความเชื่อมั่นและเชื่อถือกับสินค้าของเราครับ การรับรองหรือได้รางวัลอย. Quality Award เนี่ยก็ต้องพูดถึงภาครัฐ โดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดที่ให้องค์ความรู้ การที่จะต้องทำเอกสารการนำเสนอในการประกวดอย.การบริหารโรงงานนะครับ ผมก็ในฐานะผู้จัดการโรงงานของสุราษฎร์ธานี ก็มีความภาคภูมิใจที่เราผลิตสินค้าได้ตามมาตรฐานนะครับ โดยการควบคุมในเรื่องของอย.จนมาได้รางวัลในวันนี้ มันไม่ใช่ผู้จัดการโรงงานคนเดียวที่จะทำให้สำเร็จได้ มันต้องมีทีมงานและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็ต้องให้เครดิตและความขอบคุณ และก็ความเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็มีความภูมิใจในฐานะที่เป็นหน่วยงานด้านวิชาการนะครับ ก็สนับสนุนให้สถานประกอบการต่างๆเนี่ยมีการผลิตอย่างมีมาตรฐาน มีความปลอดภัย แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับ